มหาวิทยาลัยในฝันของเรา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ตั้งอยู่บนทำเลทองและภูมิประเทศอันโดดเด่นของภาคตะวันออก โอบล้อมด้วยขุนเขาและพืชพันธุ์ที่มีความหลากหลายทางระบบนิเวศที่ทำให้เราได้สูดอากาศบริสุทธิ์และได้สัมผัสทัศนียภาพของท้องทะเลที่งดงาม จากจุดเริ่มต้นของภูมิทัศน์นี้ ได้นำเราเข้าไปสู่ มหาวิทยาลัยในฝัน กว่า ห้าสิบ ปีแห่งความสำเร็จที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ยืนหยัดในหลักการและตั้งมั่นในเจตนารมณ์อันแน่วแน่ ได้ผลิตทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพและยืนอยู่เคียงข้างกับสังคมมาตลอด ดังวิสัยทัศน์และแนวคิดที่ว่า สู้งาน วิชาการดี มีวินัย ใส่ใจสังคม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ประกอบด้วย สี่ วิทยาเขต วิทยาเขตจักรพงศ์ภูวนาถ ตั้งอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิต วิทยาเขตอุเทนถวาย ตั้งอยู่ที่เขตประทุมวัน วิทยาเขตจันทบุรี ตั้งอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี และวิทยาเขตบางพระ ซึ่งเป็นที่ตั้งสำนักอธิการบดี และได้รับการสถาปนาเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี โดยห่างจากกรุงเทพมหานครเพียงหนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีเท่านั้น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก เป็นสถาบันอุดมศึกษาเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ที่ผลิตบัณฑิตและค้นคว้าวิจัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยมีปรัชญาและปณิธานของการสร้างคนให้เป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ควบคู่คุณธรรม จริยธรรม และดำรงไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรม เพื่อตอบสนองเป้าหมายของมหาวิทยาลัย จึงได้มีการจัดการเรียนการสอน โดยบรรจุหลักสูตรการเรียนการสอนภายใต้คณะต่างๆ ดังนี้ คณะเกษตรศาสตร์เป็นอีกคณะหนึ่งที่ตอบโจทย์ได้อย่างดี ซึ่งบุคลากรที่จบออกไปได้เข้าไปมีบทบาทอย่างยิ่งในภาคส่วนเกษตรกรรมและเทคโนโลยีการผลิต คณะสัตวแพทย์เป็นอีกหนึ่งคณะเพื่อให้ผู้เรียนได้มีความรู้ความสามารถในเชิงลึกเพื่อตอบสนองการเติบโตของชุมชนและท้องถิ่นที่กำลังต้องการบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในสาขาอาชีพนี้คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เนื่องด้วยการบริหารการจัดการด้านเศรษฐศาสตร์และธุรกิจเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อการผลิตในทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรมหรืออุตสาหกรรมหลักสูตรของคณะได้มีการสอนให้ผู้เรียนได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านการจัดการและบริหารให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเน้นการเรียนการสอนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติอย่างจริงจังด้วยเครื่องมือและอุปกรณ์การเรียนที่ทันสมัยรวมทั้งการวิจัยร่วมกันของคณาจารย์และนักศึกษา จึงเกิดผลงานนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆและผลงานวิจัยหลากหลายในด้านวิศวกรรมศาสตร์สามารถนำไปปฏิบัติงานได้อย่างมีคุณภาพด้วยมาตรฐานจึงนำไปสู่ความต้องการของภาครัฐภาคอุตสาหกรรมเอกชนตลอดจนวงการวิจัยด้านวิชาการทั้งระดับชาติและนานาชาติ สถาบันเทคโนโลยีการบินเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่ได้รับความสนใจอย่างมากและมีความโดดเด่นซึ่งนักศึกษาจะได้เรียนกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านทฤษฎีและได้สัมผัสกับประสบการณ์จริงในหลักสูตรปฏิบัติ ท่ามกลางการเติบโตอย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรมภายในประเทศและต่างประเทศ มหาวิทยาลัยได้ทำการขับเคลื่อนเพื่อให้มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอุปกรณ์ที่ทันสมัยและมีการจัดสร้างอาคารเรียนขึ้นเพื่อรองรับจำนวนนักศึกษาที่จะเพิ่มมากขึ้นในอนาคต นอกจากนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเล็งเห็นความสำคัญของคุณภาพชีวิตของบุคลากรและนักศึกษาในมหาวิทยาลัยจึงได้จัดให้มีพื้นที่สำหรับการพักผ่อนทำกิจกรรมสันทนาการให้ความรู้ควบคู่ไปกับการส่งเสริมด้านสุขภาพเพื่อให้นักศึกษาได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บุคลากรที่ดีต้องประกอบด้วยความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญในสาขาอาชีพของตนและต้องถึงพร้อมด้วยความดีและความซื่อสัตย์ ซึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเน้นผลิตบุคลากรที่เต็มไปด้วยคุณภาพ เพื่อความเป็นหนึ่งในภูมิภาคและยืนอยู่แนวหน้าของสถาบันการศึกษาระดับประเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก พร้อมแล้วสำหรับการผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพและอยู่เคียงข้างสังคม โดยยึดมั่นในวิสัยทัศน์ที่ว่า สู้งาน วิชาการดี มีวินัย ใส่ใจสังคม ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก มหาวิทยาลัยในฝัน